สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะ ที่มีชื่อเรื่องว่า ผู้ที่ถูกบังคับให้แข็งแกร่งที่สุด ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับ 3 วันต่อมา เฮ้ย หยางชู นี่คือ วูหลู หนึ่งในเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันทั้ง7คน เขานี่แหละที่ช่วยเหลือฉันทุกเรื่องในห้องเรียน ปล่อยฉันนะเจ้าบ้า ทำไมวันนี้โรงเรียนถึงดูวุ่นวายจัง อีกไม่เกิน20วัน จะมีการเฉลิมครบรอบ70ปีของโรงเรียน นี่นายไม่รู้เรื่องนี้หรอ เธอชื่อ เสี่ยวฉิง อายุ18ปี หญิงสาวที่งดงามราวกับเจ้าหญิงแห่งเมืองน้ำแข็ง เป็นประธานโรงเรียน โอ้นางฟ้า เสี่ยวฉิง ผมรักคุณ เฮ้ย หยานชู นั่นนางฟ้าของนายมาแล้ว เจ้าอ้วน นายพูดอะไรของนาย ขืนพูดอีกนายโดนแน่ นั่น รุ่นพี่มาแล้ว รุ่นพี่ฉันรักคุณ เจ้าชายของฉัน ฉันชื่อ หยางชิน หนุ่มหล่อ พ่อรวย เป็นผู้มีอิทธิพลที่สุดของเมืองนี้ สวัสดีเสี่ยวชิง ฉันได้ยินมาว่า ฉางชินกำลังตามจีบเสี่ยวชิง หยางฉินกำลังตามจีบเสี่ยวฉิง นายกำลังเจอคู่แข่งที่น่ากลัวแล้วแหละ ปัง สักวันฉันจะทำให้เธอมาชอบฉันให้ได้ เกิดอะไรขึ้นกับตาของฉัน ทำไมมันแย่ขึ้นเรื่อยๆ สิ่งต่างๆกำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งกับอาณาจักรปันกู่ ประวัติศาสตร์กำลังจะซ้ำรอย อาณาจักรปันกู่ แน่ใจเหรอเสี่ยวฉิง หรือว่าผู้หญิงคนนี้คือเสี่ยวฉิง เจ้าบ้านี่ มาแอบฟังอยู่เหรอ แก มาในนี้ได้ยังไง ใครอนุญาตให้เข้ามา พอดีฉันเข้ามาห้องน้ำ หนันเฉิง สมาชิก1 ใน 6ของบูดูคลับ เป็นคนที่ทุกคนหลายคนกลัวเพราะเขาแข็งแกร่งมาก มานี่เลยแก นี่มันอะไรกัน เจ้าเด็กนี่ทำไมหนักจัง กระบวนท่าที่หนึ่ง เอือก เป็นไปได้ยังไง เจ้าเด็กนี่มีพลังมากกว่าฉัน ฉันทำอะไรลงไปนี่ พลังที่แข็งแกร่งนี่มาจากไหน เจ้านี่เป็นใครกัน หืม พวกคุณพูดถึงอะไรอาณาจักรปันกู่คืออะไร เกิดอะไรขึ้นเมื่อวันสามวันก่อน ทำไมความทรงจำของเขาถึงไม่ถูกลบ เจ้าเด็กนี่ ใครปล่อยแกเข้ามา คุณกับลูกน้องของคุณออกไปก่อน เดี๋ยวฉันจะจัดการเรื่องนี้เอง อะไร ทำไมฉันต้องออกไปด้วย ก็ได้ ฉันไปก็ได้ ส่วนนาย มากับฉัน มันจะดีหรอ ห้องเรียน นั่งเฉยๆ นั่นเธอ จะทำอะไรน่ะ เจ้าหญิงของฉัน เธอช่างสวยจริงๆ เป็นครั้งแรกที่ฉันได้อยู่ใกล้เธอขนาดนี้ หรือว่าจริงๆแล้วเธอก็แอบชอบฉันอยู่เหมือนกัน ใช่เธอจริงๆใช่ไหม อะไร นี่เธอทำอะไร ที่แท้นายคือ อะไร อย่างนี้นี่เองความทรงจำของนายถึงไม่สามารถลบได้ นี่สำหรับนาย อาณาจักรปันกู ทุกสิ่งทุกอย่างที่นายอยากรู้อยู่ในนั้น ปันกู อาณาจักรที่สับสนวุ่นวาย แตกต่างจากโลกมนุษย์ อย่างที่ทราบกันดีว่ามนุษย์มีรก สัตว์มีรก แต่อาณาจักรปันกูคือกำเนิดจากจักรวาล เป็นเวลาหลายพันปีที่เหล่าปีศาจในอาณาจักรปันกูค่อยๆกำเนิด และเติบโตขึ้นอย่างเงียบๆ พยายามที่จะออกมาสู่โลกภายนอก เมื่อมนุษย์กำลังหลับใหลในความมืดมิด ผู้ปกป้องได้ต่อสู้กับปีศาจร้ายเพื่อรักษาสมดุลของโลกมนุษย์ นี่เหรอคืออาณาจักรปันกู เธอจะบอกว่าโลกที่ฉันเห็นคืออาณาจักรปันกู แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับฉัน ฉันจะบอกนายยังไงดี ในโลกแต่ละใบมีกฎที่ต่างกัน มันยังมีโลกอีกด้านที่นายไม่รู้ ยิ่งโลกมีแสงสว่างน้อยลงเท่าไหร่ สิ่งมีชีวิตดุร้ายและโหดร้ายก็มีพลังมากขึ้นเรื่อยๆ โดยกฎที่โหดร้ายของอาณาจักรปันกูทำให้เกิดปีศาจที่ดุร้ายและน่ากลัวเป็นอันตรายยิ่งสำหรับโลกมนุษย์ จริงเหรอ จะมีโลกที่น่ากลัวแบบนั้นได้ยังไง นี่มันสมัยไหนแล้ว นายก็เป็นคนกำจัดมันด้วยตัวของนายมาเองแล้วนี่ ดวงตาของนายสามารถดึงดูดปีศาจร้ายมาได้ เจ้าปีศาจที่เจอเมื่อ3 วันก่อนเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น นี่เธอพูดเรื่องอะไร ฉันจำได้ว่ามีนัดส่งอาหารไปก่อนนะ บาย ฉันจะพูดกับนายแค่ครั้งเดียว จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามใจ ยันต์นี่จะช่วยนายปกป้องนายจากอันตรายได้ สิ่งนี้เหรอที่ป้องกันปีศาจจากอาณาจักรปันกูได้ อีกไม่นานนายจะต้องกลับมาหาฉัน ก็สำหรับตอนที่2ก็ได้จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปในอนาคตข้างหน้านะครับ ขอบคุณครับ